ที่เลือกตัดสินใจมาทำที่คลินิกนะคะ เพราะว่าติดตามคุณหมอมานานมากค่ะ แล้วก็แบบเชื่อมั่นในฝีมือคุณหมอมากๆเลย ก็เลยบินตรงมาจากไต้หวัน แล้วก็มาทำตอนนี้เลยค่ะ ชื่อมินนี่นะคะ วันนี้มาทำหน้าอกที่ BCS clinic ค่ะ มินนี่นะคะ ได้ไปพบคุณหมอได้ไปปรึกษาทรงอก แล้วก็ได้ไปทำการวาดตำแหน่งแผลเรียบร้อยแล้วค่ะ มินนี่ confirm เป็นซิลิโคนซิลิเมตนะคะ ขนาด 335 ซีซีค่ะ อยากให้แบบว่าให้มันเต็มให้มันฟูเวลาแบบแต่งตัวแล้วมันแบบใส่เสื้อผ้าสวยอะไรเงี้ยค่ะเพราะเวลาใส่เสื้อผ้าแบบมันแบนมากเลย
แล้วปกติค่ะเป็นคนใส่เสื้อผ้าหรือว่าแต่งตัวสไตล์ไหนคะ
มีความเท่แต่ก็มีปนเซ็กซี่หน่อยๆ แบบโชว์เนินอกอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคุณมินนี่รู้จัก BCS clinic ได้ยังไงคะ
ติดตามมาจากคุณเฟิร์นค่ะอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok FC ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามดูผลงานนะคะว่าหลังจากที่ไปทำการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะคุ้มกับที่บินมาจากไต้หวันมาถึงไทยนี่ไหมคะ